สวยดีสีเดิมสวยนะครับหลังคาสวย นะครับ เบาะก็ยังใหม่อยู่ คันนี้เครื่อง komatsu ครับนะครับเครื่อง komatsu นะครับปั๊มก็แห้งสวยดีนะครับ เครื่องก็แห้งสวยดีเดินนิ่งดีครับไม่ไอไม่ควันเลย นะครับหม้อน้ำลมก็แรงดี โอเคฝากไว้ด้วยครับ159,000 บาทนะครับ159,000 บาท โช้คยังใช้ได้อยู่เลยนะครับโช้คหลังยังใช้ได้อยู่เลย โคมัสสุ PC 05-6 ครับคันนี้มาจากญี่ปุ่นนะเพิ่งลงจากตู้เลยนี่สภาพเดิมๆสวยนะนี่สีเดิมจากญี่ปุ่นเลยนะครับ บุ้งกี่เดิมสวยนะครับบูมามสีเดิมสวยไม่มีร้าวครับ ช่วงล่างนะครับสีเดิมนะครับนี่ นะครับเฟรมไม่ผุเลย นะครับเบาะใหม่นะครับ 4,900 ชั่วโมงครับคันนี้นะครับเป็นหลังคาเดิมของเขานะหลังคาเดิม นะครับ control ลูกหมากนะครับดูแลง่าย นะครับนี่komatsu นะครับแท็กยางยังสภาพดีอยู่นะครับ ปั๊มเป็นปั๊มเฟืองนะครับปั๊มเฟืองแห้งดีนะครับปั๊มเฟืองแห้งๆเลยแล้วก็เครื่อง komatsu 3 สูบนะครับนี่เครื่องเหลืองสวยเลยคันนี้ นะครับเครื่องสวยมาก PC 05-6 ครับนะครับ 05-6 ให้ดูรอบคันก่อน โอเคครับเดี๋ยวขับรีวิวให้ดูครับคันนี้ 169,000 บาทนะครับ สีเดิม นะครับสีเดิมใครอยากได้รถสีเดิมๆนะครับมาแล้วนะครับคันนี้หรืออยากให้เก็บงานเก็บสีให้ใหม่ก็ได้ นะครับ สวยเลยคันนี้ ติดง่ายดีนะครับรอบเดินเบานะครับ นะครับใบมีดยกตัวแรงดี นะครับสวิงคอซ้ายขวาได้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับ สวิงคอซ้ายขวาได้ ใช้ในที่แคบดีครับนะครับเดี๋ยวเก็บบูชสลักให้แน่นให้นะครับไม่ต้องกลัวนะเก็บบูชสลักให้แน่นเลย นะครับ โอ้โห ไม่มีโหลดเลยคันนี้นะครับยกตัวลอยไม่มีโหลดเลยนะครับ05นะครับขีด6นะครับ05-6คันนี้นะครับ05-6โอเคปล่อยลงนิ่มๆครับ ยกได้สูงพอสมควรครับนะครับยกได้สูงพอสมควรนะครับเห็นเป็นคันเล็กๆนี้ก็ขุดได้สัก2 เมตรนะครับมี นะครับ ขุดสัก2 เมตรเนี่ยอยู่เดี๋ยวดูความเร็วหน่อยดีกว่า เครื่องยังเดินนิ่งดีอยู่เลยนะครับ เครื่องเดินนิ่งดีอยู่นะครับ ขับง่ายครับคันนี้ นะครับ control komatsu